ขนมฟักแฟง ขนมไทยโบราณพื้นบ้านที่ทำจากฟักเขียว ซึ่งเป็นผลอ่อนของฟักนำมาผสมกับแป้งข้าวเจ้า มะพร้าวขูด น้ำตาล และกะทิ เป็นขนมหวานเพื่อสุขภาพที่หารับประทานยากขึ้น มีเอกลักษณ์ด้วยรสหวานมันหอม เนื้อสัมผัสเหนียวหนึบ นุ่มชุ่มชื้น เกิดจากการนำส่วนผสมมาผสมกัน แล้วห่อใบตองนึ่งให้สุก เป็นขนมทำง่ายจากวัตถุดิบธรรมชาติที่มีประโยชน์
ขนมฟักแฟงจากสกร.ระดับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นขนมโบราณนะครับ ชื่อว่าขนมฟักแฟงเพราะว่าขูดเอาเนื้อ ขูดเอาเนื้อฟักแฟง แล้วก็มาผสมแป้งนะครับ ผสมแป้งอันนี้ ผสมแป้งเข้ากัน แป้งเป็นแป้งอะไรจ๊ะคุณครู
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
แป้งมันสำปะหลังค่ะ
แป้งมันสำปะหลัง
มันสำปะหลังแล้วก็ห่อเข้าเป็นห่อใบตองก็ได้ หรือใส่ถ้วยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ถ้วย
สกรระดับอำเภออาจสามารถ บริหารงาน โดยนางสาวกฤติยา ชรารัตน์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออาจสามารถ ได้มอบหมายให้นำมาจัดทำหลักสูตรและเผยแพร่ เพื่อไม่ให้สูญหาย ภายใต้โครงการ Sweet Heritage สืบสานตำนานขนมไทย วันที่ 17 มกราคม 2569 โดยการนำของนายวันวิจักรกุศล ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมคณะครูและวิทยากร สกรระดับอำเภออาจสามารถ ได้นำขนมฟักแฟง มาจัดบูธการสาธิตจริง การลงมือทำขนมฟักแฟง ให้แก่ผู้มาเรียนรู้ และได้รับเกียรติต้อนรับ ดรเกตทิพย์ สุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการเยี่ยมชม ชิม บูธการทำขนมฟักแฟง จากสกรระดับอำเภออาจสามารถ สังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
เราจะหยอดน้ำลงไป มันจะขึ้นเป็นลาย